ถ้าคุณชอบโดนัทชูโรสไตล์สเปนนะครับที่ฮังการีนะครับเขาก็จะมีขนมปังทอดที่เรียกว่าลังโกสครับ และลังโกสเนี่ยถ้าเผื่อเราไปตามข้างทางอาหารข้างทางนะครับเราจะเจอเยอะมากมีรสชาติที่อร่อยที่สำคัญทำไม่ยากครับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับแล้วก็เกลือครับผมเกลือเราใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชานะครับ เรามีน้ำอุ่นนะครับผมเราใส่น้ำอุ่นลงในชามผสมครับ ตามด้วยยีสต์นะครับซึ่งเป็นยีสต์ผงครับ เขย่าเขย่านิดนึงนะครับแค่นี้ครับส่วนประกอบทั้งหมดนะฮะของตัวแป้ง ใส่แป้งลงไป สำหรับตัวแป้งนะครับบางคนจะใช้เป็น แป้งสาลีแบบไม่ฟอกขาวก็ได้นะครับก็จะได้เนื้อสัมผัสอีกรูปแบบหนึ่งอร่อยไม่แพ้กันฮะ เอาแล้วล่ะ นี่นะครับเขาเริ่มจับตัวกันแล้วเราเปลี่ยนมาเป็น scraper ครับ สำหรับตัวโดเนี่ยเราสามารถทำไว้ก่อนได้นะฮะแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ อ่านะฮะ นวดภายในโบนิดนึงก่อน อ่าละครับแล้วก็ turn ลงมานะครับเปลี่ยนลงมาอยู่ที่ตัวเขียงของเราใช้แป้งนวลเล็กน้อยนะครับ ส่วนประกอบของยีสต์ค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ โถผสมโรยแป้งไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่แป้งลงไปครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะเราเอาพลาสติกคลุมหน้าไว้หลวมๆเอาละไปพักในที่อุ่นๆนะครับให้เขาขึ้นตัวประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ เอาล่ะฟูซะขนาดนี้นะครับ แป้งมันจะดูเหมือนแฉะๆนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เราสามารถทำงานได้นะครับแป้งนวลฮะนี่ต้องใช้แป้งนวลช่วย เดี๋ยวเราจะแบ่งออกมาเป็นหกชิ้นนะฮะเท่าๆกัน ด้านในเขาจะเหนอะนิดหนึ่งนะครับเราใช้แป้งนวลครับ จับให้เป็นก้อนกลมๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพยายามพยายามแผ่ออกมาให้เขาเป็นทรงกลมครับ นะครับพยายามบีบให้ตรงกลางแบนๆนะฮะปกติตรงกลางเขาจะเอาไว้ใส่ไส้และขอบก็จะหนาๆนะฮะได้แล้วครับ นี่ฮะมองเห็นเกือบทะลุนะครับแต่ไม่ทะลุนะครับแล้วก็ลงทอดในน้ำมันครับผม พลิกไปพลิกมาได้นะครับไม่ผิดอะไรนะฮะนี่น้ำมันอย่าร้อนมากนะครับเพราะว่าเราต้องทอดให้สุกดีครับ สะเด็ดน้ำมันพักไว้แป๊บหนึ่งนะครับ มาดูวิธีการเสิร์ฟนี่ครับกระเทียมครับผมหนึ่งกลีบง่ายๆเลยนะครับ แล้วเขาก็จะหั่นครึ่งครับ แล้วก็กระเทียมครับถูไปตามผิวอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับเวลาที่ถูๆเนี่ยน้ำมันของกระเทียมจะออกมานะครับ จะเงาๆแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ ซาวครีมครับผม ใส่ได้หมดเลยนะครับจริงๆแล้วตามความชอบของเราเลยบางคนก็มีมะเขือเทศมีปาปริก้ามีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับชีสครับผม เท่านี้จริงๆนะครับและนี่ก็คือรสชาติสตรีทฟู้ดแนวฮังการีนครับกับลังโกสครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูรูปแบบไหนนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายๆนิดเดียวเลยครับกดตรงนี้เลย subscribe เลยครับ